อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ไม่จบแค่นี้ เมสซี่ลุ้นอีกหนึ่งสถิติสุดยิ่งใหญ่กับอาร์เจนตินาหลังซัดประตูครบ 800 ประตู ควันหลงของเลโอเนล เมสซี่ ยอดดาวเตะวัย 35 ปี หลังปั่นฟรีคิกสุดงาม ช่วยให้ทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 เอาชนะปานามา 2-0 ในเกมนัดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ ซึ่งถือเป็นเกมแรกของทัพฟ้าขาว นับตั้งแต่คว้าแชมป์โลกที่กาตาร์ ประตูนี้เป็นประตูที่ 800 ของเมสซี่ในชีวิตค้าแข้ง แบ่งเป็น 672 ลูกกับบาร์เซโลนา อดีตต้นสังกัดในลาลิกาสเปน 29 ประตูกับ PSG สโมสรปัจจุบันในลีกเอิงฝรั่งเศส และ 99 ประตูกับทีมชาติอาร์เจนตินา นอกจากนี้เมสซี่ยังมีลุ้นยิงครบ100 ประตูให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้อีกหนึ่งนัด ที่จะพบกับคูราเซาในวันอังคารที่ 18 มีนาคมนี้ สำหรับเลโอเนล เมสซี่ถือเป็นนักเตะที่ติดทีมชาติอาร์เจนตินามากที่สุด 173 นัด และเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทัพฟ้าขาวอีกด้วย โดยอันดับ 2 เป็นของกาเบรียล บาติสตูต้าที่ซัดไป 56 ประตู ต่างกันถึง 43 ประตูเลยทีเดียว แป๊แชร์หมดหวัง สื่อเลี่ยนยืนยันแมนยูทุ่มคว้าโอซิเมนสบาย จาลูก้า ดิมาซิโอ นักข่าวชื่อดังสัญชาติอิตาเลียน ออกโรงระบุ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระเป๋าหนัก พอที่จะจ่ายค่าตัววิกเตอร์โอซิเมนได้ตามที่นาโปลีต้องการอย่างแน่นอน อันจะทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมง ที่หมดหวังเซ็นสัญญากับกองหน้าทีมชาติไนจีเรีย ต้องอกหักไปอย่างช่วยไม่ได้ แมนยูไนเต็ดถูกสื่อประโคมข่าวอย่างหนัก ว่ามุ่งมั่นที่จะคว้ายอดดาวยิงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ถูกโยงกับแฮร์รี่เคน ซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์ รวมไปถึงโอซิเมนที่เปิดปากอย่างชัดเจนแล้วว่า กระหายย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ต่อโอกาสความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าคนใหม่ ล่าสุด ดิมาซิโอระบุว่า แมนยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวหัวหอกแอฟริกันวัย 24 และมีความมั่งคั่งมากพอที่จะจ่ายค่าตัวเป้าหมายรายนี้ อันจะส่งผลให้ PSG ที่ปิ๊งฝีเท้าของโอซิเมนเช่นกันต้องฝันค้าง แน่นอนว่าเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และคือโอซิเมนเขาถูกจับตามองมา2ซีซั่นแล้ว เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีทักษะสูง สถานการณ์ของแฮร์รี่เคนออกจะแปลกประหลาด ชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดจะพยายามคว้าตัวเขา หากพวกเขาไม่อาจคว้าตัวโอซิเมนที่เป็นเป้าหมายแรกของพวกเขาได้ ผมคิดว่าโอซิเมนจะอำลานาโปลี และ PSG อาจจะสนใจเขา แต่แมนยูไนเต็ดน่าจะเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเข้าไป ขณะเดียวกันนักข่าวชาวเมืองมักกะโรนียังเชื่ออีกว่า ผีแดงพร้อมควักกระเป๋าจ่ายค่าตัวโอซิเมนแน่ แม้ทีมจ่าฝูงเซเรียอาจะต้องการเงินก้อนโต ซึ่งเชื่อว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 150 ล้านยูโร แต่ดิมาเซโอมั่นใจว่าทีมของเอริกเทนฮากจะขอต่อรองราคาได้ ผมคิดว่านาโปลีจะปล่อยโอซิเมนในราคาประมาณ 130-150 ล้านยูโรนะ และแมนยูไนเต็ดก็สามารถจะจ่ายได้ เซียวินิตจัดให้แชมป์ลีกเอิงปะทะแชมป์กรุ๊ปเดอะฟรองซ์ในประเทศไทย ประเทศไทยเตรียมระเบิดศึกฟาดแข้งนัดประวัติศาสตร์ โทฟี่เดอะแชมปิยอง 2023 เฟรนช์ซูเปอร์คัพ 2023 เปิดสนามราชมังคลา เตรียมรับแชมป์ลีกเอิงปะทะแชมป์กรุ๊ปเดอะฟรองซ์ในวันที่ 5 สิงหานี้ Fresh Air Festival เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เอาใจคอลูกหนังฝรั่งเศส จัดศึกฟาดแข้งระดับโลก แชมป์ชนแชมป์ โทฟี่เดอะแชมปิยอง 2023 in Bangkok ระหว่างแชมป์ลีกเอิง อูเบอร์อีทและแชมป์คูเดฟองคูเปเดฟองในฤดูกาล 2022-2023 ในวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ณ ราชมังคลากีฬาสถาน ก่อนหน้านี้การแข่งขันโทฟี่เดอะแชมปิยองได้จัดการแข่งขันมาแล้ว 2 ครั้งติดต่อกันในเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล แต่ครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการนัดแรกของฤดูกาลระหว่างแชมป์ลีกเอิงและผู้ชนะจากกรุ๊ปเดอฟรองซ์ ที่สำคัญจะเป็นครั้งที่ 4